หนึ่งปีที่ผ่านมาคือคำจำกัดความของการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบ วิทยาศาสตร์บอกแล้วว่าโลกโคจรแบบนี้มาแล้วมากกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านรอบ ตัวเลขเหล่านี้กำลังเดินทางไปข้างหน้า โดยที่ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ถึงจุดสิ้นสุดของมัน แต่สำหรับมนุษย์อย่างคุณและผม เราได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าเรามีอายุเฉลี่ยให้ทัศนาจรรอบดวงอาทิตย์เพียงแค่ เจ็ดสิบ รอบเท่านั้น สำหรับบางคนอาจมากกว่าหรือน้อยกว่า แต่ยังไงการทัศนาจรรอบสุดท้ายย่อมมาถึงเราทุกคนจึงเกิดมาพร้อมกับเข็มนาฬิกาที่กำลังเดินถอยหลังบนโลกที่หมุนไปข้างหน้า แต่นั้นมันไม่ได้บอกให้พวกเราดำรงอยู่อย่างไร้ค่านะครับ แต่มันกำลังบอกให้เราใช้เวลาอย่างมีค่า จากค่าเฉลี่ยอายุของมนุษย์บนโลกใบนี้ นั่นคือ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ ปี ใช้เวลาประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย วัน หรือราว หกแสนหนึ่งหมื่น ชั่วโมง ในเวลาทั้งหมดนั้นเราต้องใช้มันไปกับการนอนวันละ แปดถึงเก้า ชั่วโมง นั่นคือเวลา สองแสนสองหมื่น ชั่วโมง ที่เราต้องอยู่ในโลกของความฝัน และอีก สามแสนเก้าหมื่น ชั่วโมงที่เหลือ คือการใช้ชีวิตในโลกของความจริง ซึ่งมันต้องหมดไปกับช่วงวัยแรกเกิดใน สาม ปีแรก ที่สมองต้องฝึกการรับรู้และฝึกการจดจำอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน ชั่วโมง และ หนึ่งหมื่นแปดพัน ชั่วโมงนั้นจะนำคุณไปสู่ช่วงเวลาของการเรียนหนังสือ เราใช้เวลาในห้องเรียนจริงๆ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนจบปริญญาตรีอีกประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ชั่วโมง และ สี่หมื่นห้าพัน ชั่วโมงที่เราลงทุนไปนั้น จะนำเราไปสู่ช่วงเวลาแห่งการทำงาน เราใช้เวลาไปกับการทำงานตลอดช่วงชีวิตของแรงงานประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ชั่วโมงเวลาที่เหลือทั้งหมดอีก สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ชั่วโมง นั่นคือช่วงเวลาของการตื่นอยู่ในชีวิตที่เป็นอิสระ ทุกช่วงเวลาตามกรอบที่มนุษย์สร้างขึ้น มีความเชื่อมโยงกันอยู่ในนั้นเสมอ และทุกการเชื่อมโยงเหล่านั้น มันได้กำลังตั้งคำถามบางอย่างกับพวกเรา ว่าเรา ได้ทุ่มเทให้กับช่วงเวลาของเราเต็มที่หรือยัง สี่หมื่นห้าพัน ชั่วโมงแห่งการเรียน คุณได้ลงทุนกับมันจนค้นพบสิ่งที่คุณต้องการหรือยัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชั่วโมงแห่งการทำงาน คุณได้ลงทุนกับมันเพื่อได้ทำในสิ่งที่คุณรักหรือยัง และในอิสรภาพอีก สองแสน กว่าชั่วโมง คุณได้ใช้สิ่งที่คุณลงทุนไป คุ้มหรือยัง คุณได้มีความสุขกับมันจริงๆหรือยัง หรือมันกำลังหมดไปกับความทุกข์ ความโกรธ และความเกลียดชัง อย่าปฏิเสธเวลาที่คุณได้มาด้วยความโศกเศร้า เพราะเนื้อที่ของเวลาที่เราเหลืออยู่ มันไม่คู่ควรต่อความทุกข์ ไม่มีมนุษย์คนไหนนะครับ ควรต้องพยายามมีชีวิต เพราะมนุษย์ทุกคน กำลังได้มีชีวิต ชีวิตบนดวงดาวหนึ่งเดียวจากหลายล้านล้านดวง ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ออกมาได้ว่า สามารถกำเนิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ และบนดวงดาวหนึ่งเดียวที่เรายืนอยู่นี้ เราคือสายพันธุ์เดียวจากล้านสายพันธุ์ที่ถูกเลือกให้มีสติปัญญามากที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าปล่อยให้การทัศนาจรครั้งต่อไปรอบดวงอาทิตย์ หมดไปกับความว่างเปล่า ถ้าปีใหม่ยังเป็นช่วงเวลาแห่งจุดเริ่มต้นครั้งใหม่ของมวลมนุษยชาติ และเป็นตัวแทนแห่งการเริ่มต้นครั้งใหม่ในชีวิตของคุณ ผมขอให้คุณ หยุดทุกสิ่งที่คุณกำลังจะทำ อย่าเพิ่งรีบโพสต์สวัสดีปีใหม่กับใคร ลองอยู่นิ่งๆ แล้วถามตัวเองว่า ความสุขของคุณคืออะไร และการใช้เวลาไปกับชีวิตแบบไหนที่จะทำให้คุณได้มาซึ่งความสุขเหล่านั้น เมื่อคุณได้คำตอบนั้นแล้ว จงกระซิบข้างหูตัวเองเสมอว่า ชีวิตคุณไม่มีเวลาพอที่จะหมดไปกับความทุกข์ ไม่มีพื้นที่พอที่จะอยู่กับความเกลียดชัง แต่พื้นที่ทั้งหมดนั้น รอคอยให้คุณใส่คำตอบที่ได้มาลงไป สวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆทุกคน